คือเรื่องของเรื่องคือไอช่าโดนป้ายยาค่ะ ป้ายแบบป้ายจริง ๆ แล้ว แล้วไม่ใช่แค่คนสองคนนะแบบว่าแบบหลายคนมากๆเลยเขาก็บอกว่านี่ไอช่านี่ไอช่าดูดูดูแล้วก็เอาแบบว่าเอาเอามาบอกให้ไอช่าดูแบบนี่นี่นี่ผมก็แบบว่าโอเครู้แล้ว ได้มาเล่น อยากจะรู้จังเลยว่ามันจะแบบว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย Honkai Star Rail นะคะอ่า Star Rail นี่ก็เล่นอยู่นะคะ ที่ที่มันเป็นเกมทำฟาร์มไปแล้วก็ลงเหมืองนั่น Stardew Valley เท่ถ้าอย่างนั้นผมไม่ให้เสียเวลานะผมเริ่มเลยดีกว่าเนาะโอเคค่ะ let's go อะทำไมตายทำไมตาย
素晴らしい時は
โอ้
やがて過ぎ去
ไปค่ะ
お別れの時間よ。
โอ้โอ้ยแม่สาวแม่นปืนโคตรเท่โคตรเท่เลย โอ้ my god
タイミングが悪
อ๋อคนนี้คนนี้คุยกับเราใช่ปะโอ้ยน่ารักโอ้ยแม่เจ้าเว้ยของคนดีเลย
素晴らしい。
ไป 素晴らしい
お別れの時間よ。
ปัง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 นี่อ้าคุณแม่คะ
エリオが言っていた。この選択は多くの変化をもたらす。
นี่เหรอที่ผมต้องเลือก
送り出
彼女に新しい名前をつける？
อ่า
そうね。が残ってるの彼女。
ข้าจะจำอะไรได้บ้าง
少なくともあなたのことは覚えてる。
อย่างน้อยก็จำเธอได้ไง
無事到着。
ได้เวลาตื่นแล้ว
โดนอะไรยัดอะไรใส่ คนสวยค่ะ เวลาแบบนี้จะคิดเล็กคิดน้อยอะไรอยู่ได้ คนตัวเป็นๆอยู่ตรงหน้าพวกเราเลยนะ คิดว่าเป็นของปลอมหรือไง
การเต้นของหัวใจและชีพจรอ่อนมาก มาร์ช เตรียมตัวทำ ซี พี อาร์
ฮะ ฉันไม่เคยทำนะ โอ้โห ดันเฮงเหรอ นายก็ทำเองสิ โอ้โห
貴様たちは
โอ้
仲間なのか。
โอ้ พนม
พวกเธอมาด้วยกันเหรอ
そうだよ。
ใช่แล้ว
うちもこの人も
ฉันกับเขาเป็นสมาชิกของ Astral Express
請求列車の乗員だから。
ああ。
อ๋อ
ミス・ヘルタが支援に来るよう要請したのか。
คุณเฮเรต้าขอให้พวกเธอมาช่วยงั้นเหรอ
父様、
คุณแอสตา
アスター所長は
หัวหน้านักวิจัยอพยพเจ้าหน้าที่ทันที
まず人員を避難させ、俺は避難者の援護を任された。
ตอนแรกฉันรับผิดชอบคุ้มครองทุกคนระหว่างการอพยพ
だが、
แต่
最後に油断してしまってな。
คิดไม่ถึงเลยว่าจะล้มไม่เป็นท่า
自分を責めるな。
อย่าโทษตัวเองเลย
お前は足と利き手を負傷している。
ขากับมือข้างที่ถนัดของนายบาดเจ็บแบบนี้
ここに身を隠してレギオンとの交戦を避けたのは
การซ่อนตัวอยู่ที่นี่และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกองทัพโดยตรงถือเป็นการตัดสินใจที่ดีมาก
十分に冷静な判断だ。
そうそう。
ใช่แล้วล่ะ
ほとんどの人は避難したし、
เจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ถูกอพยพไปยังที่ปลอดภัยแล้ว
今の課題は主制御部分に戻って反撃することだよ。
เพราะฉะนั้นภารกิจที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการกลับไปที่ Master Control Zone เพื่อวางแผนตอบโต้
だから、その、
ว่าแต่
エレベーターの使い方知ってる？
นายรู้ไหมว่าลิฟต์เนี่ยใช้ยังไง มันใช้งานไม่ได้นะ
起動できないんだよね。
スターお嬢様から俺を探すよう依頼された時、
ถ้าคุณแอสตาขอให้พวกเธอมาตามหาฉัน ก็น่าจะให้คีย์เข้ารหัสสำหรับปลดล็อกลิฟต์มาด้วยใช่ไหมะ
解除用の暗号キーを渡されなかったか。
確か、
เหมือนว่า
カードをいちまい渡されたよう
เธอจะให้การ์ดฉันมาใบหนึ่งอยู่นะ
美月。
นางมีนา
な。どこにしまったか忘れちゃった。
แต่ฉันจำไม่ได้แล้วเอาไปไว้ที่ไหนน้อยแม่นางหนูคนนี้โอ้ย
あ、あったあった。
อ้าฉันเจอแล้ว คุณอารันแบบน่ารักมากเลยอะ อารันน่ารักมากเลยอะ
ไปกันเถอะ
待て。
อารันน่ารักมากอะ
最上層のエレベーターの入り口だけ起動させた。
เดี๋ยวก่อน ฉันเปิดเฉพาะลิฟต์ชั้นบนสุดเท่านั้นนะ
そこから行くぞ。
ต้องเดินไปทางนั้น
อารันน่ารักมากเลยอะได้เลย
ขอโทษด้วยนะ
宇宙ステーションは
สถานีอวกาศแห่งนี้เป็นสิ่งที่คุณเฮอร์ต้ามอบให้คุณแอสตาดูแล
ミス・ヘルタから任されている場所だ。俺はまず
เพราะงั้นฉันเลยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ประจำ Master Control Zone ไว้ก่อน
主制御部分と会員の安全を優 先しなければいけない。だから
ยังไงก็รบกวนทุกคนเดินอ้อมกันหน่อยนะ
貴様らには少しだけ回り道してもらうことになる。
ขอโทษด้วยจริง
ってどういうこと？アーランは一緒じゃないの？
ทุกคนนี่หมายความว่าไง นายจะไม่มาด้วยกันเหรอ
俺は思うように動けない。
ๆฉันเดินไม่ค่อยสะดวก
貴様らの足を引っ張ってしまうだろう。
จะไปเป็นภาระพวกเธอเปล่าๆ ไม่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 
俺はここに残って、
ฉันอยู่ที่นี่จะดีกว่า
そっちが無事に到着した後に、
พอพวกเธอไปถึงแล้ว ฉันจะได้ปิดการเข้าถึงของลิฟต์ให้เรียบร้อย
再度権限を封じる。
その心配は必要ない。
นายไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นภาระหรอกนะ
エレベーターの権限は
ส่วนเรื่องปิดการเข้าถึงของลิฟต์ทำที่ Master Control Zone ก็น่าจะได้หรือเปล่า
主制御部分からでも操作できるの。
そうだよ。
ใช่ใช่
うちら二人でここまで来れたんだから。
ฉันกับไอช่ามาที่นี่กันสองคน
それにタンコンもいるんだし、
ตอนนี้มีต้านเหอมาเพิ่มด้วยอีกคนเพราะงั้นนายสบายใจได้เลยเข้าเป้เข้าเป้
そこまでしなくても大丈夫。本物質レギオンはうちらに任せて、
เข้าเป้เข้าเป้เข้าเป้
アーランは自分のことだけに集中すればいいの。
เรื่องกองทัพแอนติแมทเทอร์ให้พวกเราจัดการเองอารันนายแค่ตามพวกเรามาแล้วดูแลตัวเองให้ดีก็พอ
毎度こんなスリルを味わうなんて。
เล่นซะตกอกตกใจทุกครั้งเลยนะ
ま、
แต่กลับมาก็ดีแล้ว
帰ってこられたし、結果オーライね。
น้องมีนา อุ๊ย โอ้ยโอ้ยคนหล่อ อุ๊ย
旅立ちの時間。
ได้เวลาออกเดินทางแล้ว
これは。
นี่คือ เพื่อไปให้ถึงจุดสิ้นสุดนั้น นั่นใครน่ะ จงไปให้ถึงตอนจบของเรื่องราวในแบบฉบับของตัวเองเถอะ เขาสังเกตเห็นเธอแล้ว
โอ้ ลา